โอเคแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปโซโล่นี่เลยฮะ Alien Boss Raid หรือว่า raid ทำโบลอสนั่นเองครับผมก็ลง 20 รอบเนาะเพื่อทำของ Evo โบลอสนะฮะก็สำหรับเซตนะครับผมจะใช้เป็น eren 7 ดาวนะครับใส่ออฟลุงนะครับโกโจนะครับทันจิโร่นะครับหนวดดำครับไอจังแล้วก็สปีดวากอนครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเซตนี้นะครับผมถ้าใครไม่มี eren ก็รีบๆทำนะครับก่อน Star Pass มันจะเปลี่ยนนะครับบอกเลยว่าตัวนี้นี่คือตรึงมากๆนะครับผมนะ เข้ามาถึงก็ทำการวางสปีดวากอนก่อนเลยจ้า อัพสปีดวากอนไปรัวๆเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นใน wave ที่3นะครับก็ด่านนี้นะครับผมคุณผู้ชมสามารถเล่นคูณ2ก็ได้คูณ3ก็ได้นะครับเนื่องจากว่า wave แต่ละ wave ของมันเนี่ยตัวมันออกมาช้าครับแล้วคือกว่า wave มันจะผ่านไปก็คือใช้เวลานานอยู่นะถ้าเล่นคูณ1แต่ก็เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นคูณ1ให้นั่นแหละเผื่อตรงไหนที่มันมีช็อตพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยผมจะได้อธิบายได้ละเอียดเนาะ เดี๋ยวไปครับ wave 2ก็อัพไปครับยังอัพอยู่ครับ อัพไปครับมาทีนี้ wave 3ครับคุณผู้ชมเลือกวางทันจิโร่ได้เลยครับคุณผู้ชมอยากวางตรงไหนก็วางนะ ส่วนตัวผมจะวางสักตรงนี้แล้วกัน ผมจะชอบวางตรงนี้นะฮะมันสวยเดตรงนี้ก็รออัพสปีดวากอนต่อเลยนะครับ เดี๋ยวใน wave ที่4ก็วางทันจิโร่เพิ่มครับตรงนี้ครับโอ๊ยโอ๊ยวางยากจังนี่แบบนี้ฮะ โอเค แล้วก็อัพสปีดวากอนต่อครับมันก็อาจจะมีแวะชนบ้านบ้างนิดๆหน่อยๆฮะอัพสปีดวากอนไป ตังที่เหลือครับระวางไอจังได้เลยนะครับโอ้โหผมต้องลงแล้วว่ะแม่งวางยากเกิน โอเควางไอจังไปครับ อัพครับ แล้วก็ buff เลย เดี๋ยวผมปรับเสียงแป๊บนึงเหมือนเสียงมันเบา โอเคผมไปเบาเสียงไว้ตอนไหนวะน่ะ wave 5ครับก็ไม่มีอะไรครับอัพสปีดวากอนครับ แค่นี้แหละ โอเคเสียงดังขึ้นหน่อยโอ้โหผมก็เล่นเสียงเบาๆมาตั้งนาน อัพไอจังต่อครับ ไอจังนี่น่าจะอัพขั้น5ได้นะคุณผู้ชมนี่เห็นไหม โอเคต่อไปครับ รอครับรอตังนิดหน่อยครับเราจะอัพทันจิโร่ขึ้นนะครับ นี่อัพขึ้นไปครับ แบบนี้นะ แล้วก็รอตังครับ อัพสปีดวากอนอัพไอจังไปเหมือนเดิมฮะตรงนี้ก็อัพสลับสลับกันไปครับ พอตังเหลือเราก็ค่อยมาอัพทันจิโร่เพิ่มครับก็เล่นประมาณนี้วิธีการเล่นอ่ะคือมันจะได้ตังเยอะมากเลยนะเพราะว่าตัวโคนมันเยอะคุณผู้ชม เนี่ยอัพทันจิโร่ไปครับเป็นอัพเกรด3ส่วนข้างหลังก็ปล่อยไปครับชิวๆก็รอตังครับอัพสปีดวากอนอัพอะไรต่อเฮ้ย ไม่ชิวละไม่ชิวละผมว่าต้องอัพทันจิโร่เพิ่มทีนึงข้างหลัง โอเค ก็พยายามดูเลือดมันนะคุณผู้ชม มันมีตัวหลงหลงหลุดหลุดมาก็ต้องอัพมันหน่อยแหละโอเคอัพสปีดวากอนอัพไอจังต่อครับ ตังค์ที่เหลือครับ อุ๊ยเหมือนจะอัพไอจังได้ว่ะคุณผู้ชม เอาไงดีอะผมอยากอัพทันจิโร่ด้วยอัพไอจังดีกว่าทันจิโร่ข้างหลังอัพไว้แค่นี้นะไม่เกินนี้นะครับมันไม่จำเป็นละครับ เราไม่จำเป็นต้องไปอัพทันจิโร่ข้างหลังเพิ่มนะครับ ทันจิโร่ข้างหลังคือปล่อยไว้แค่นี้แหละถ้าจะอัพจริงๆอะ ถ้าจำเป็นต้องอัพไว้แค่นี้ครับเกินนี้คือไม่จำเป็นละ โอเค ตังค์ที่เหลือครับเดี๋ยวรออัพทันจิโร่ครับ เราจะอัพทันจิโร่ขึ้นเป็นอัพเกรด4เพื่อจะได้แบบแรงๆนี่ตังจะมาแล้วตังจะมาแล้วโอเคตังมาเรียบร้อยเสร็จแล้วครับผม โอเค wave ที่9ครับตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับ อัพสปีดวากอน อัพไอจัง ตรงนี้แข็งใจไว้ก่อนนะคุณผู้ชมตัวแอร์มันอย่างนี้แหละปล่อยมันไปก่อน แข็งใจไว้แล้วก็มาวาง eren ตรงกลางครับ1ตัวครับกลางหน้ากลางหลังกลางไหนดีอ่ะกลางนี้แหละ วางไป แล้วก็เริ่มอัพเลยกดอัพรัวๆไปเลยครับเพื่อแบบ wave 10เราจับให้มันตัน ไม่ใช่ตันดิเกือบตัน เดี๋ยวรอมันขึ้น wave 10 wave 10ละอัพขั้นไฮบริดเลยครับเนี่ย Full AOE แบบนี้นะครับตังที่เหลือครับลงสปีดวากอนครับ แล้วก็ลงไอจังครับเรียบร้อยเสร็จสวยงาม ทันจิโร่ตัวหลังขายได้เลยนะคุณผู้ชมตัวเนี้ยมุมมันไม่สวยขายไปเลยเอ wave 11ครับอัพสปีดวากอนต่อครับเดี๋ยวผมจะทำการวาง eren เพื่อเซตเตรียมไว้นะจะได้แบบมานั่งตอนมานั่งอัพอย่างเดียว ไม่ต้องวางเพิ่ม อ่ะ นี่ eren ก็วางไปสวยๆฮะโอเค wave 12ครับอัพสปีดวากอนต่อครับถ้ามีตังเหลืออัพไอจังแต่ไอจังผมอัพต่อไม่ได้ละอัพ eren เลยครับเอ้ยผมลืมวางหนวดดำโอ้โหลืมได้ไงวะน่ะ ของดีเลยนะน่ะ หนวดดำตัวที่วางตรงเนี้ยตั้ง first เนี่ยให้อัพตันไปเลยนะครับแล้วก็หนวดดำตัวนี้ตั้ง last ไม่ต้องตันฮะ จะวางตัวเดียวก็ได้หรือจะวาง2ตัวแบบผมก็ได้นะฮะแต่ผม เขาเรียกว่ากันเหนียวไว้ก่อน โอเคตรงนี้ไล่อัพ eren ให้เสร็จเลยครับ eren ต้องมีอย่างน้อย8ตัวนะคุณผู้ชม ถ้าไม่8ตัวไม่ได้นะครับ เพื่อความตึงต้องมี8ตัว เนี่ยอัพไป eren กี่ตัวละ1 2 3 4 5 6 7 8ต่อไปครับโกโจครับ โกโจก็4ตัวเป็นอย่างน้อยครับเพื่อจะได้หยุดเวลาได้ครับ หยุดเวลาวนแบบสวยๆเป็นไม่ได้ก็8ตัวไปเลยฮะ นี่8ตัวแม่งเลยโห max unit งั้นก็4ตัวไปก่อนเอาทันจิโร่มา1ตัวแทน โอเคทันจิโร่ก็ไปเลยครับ อัพไปตั้ง priority เป็น closed เอ้ยไม่ใช่ closed strongest ดิมั่วจัดเลย โอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มอัพโกโจ โกโจอัพให้มันเป็นขั้นอัพเกรด5นะครับ นี่อัพไปอัพเกรด5 อัปเกรด5อัปเกรด5อย่างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเริ่มหยุดเวลาเลยก็ได้นะครับถ้าใครรีบ เนี่ยหยุดเวลาไปเลยก็ได้หรือใครจะรอบอสออกแล้วค่อยหยุดก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เลยแล้วก็ขายทันจิโร่ตัวหน้าเลยครับมาวางข้างหลังแทนอันนี้ตั้งเป็น first ไว้ก็ได้ เนี่ยมันจะได้ไล่ตีพวกตัว element ที่อยู่อย่างนี้นะฮะ เพราะว่าไม่งั้น element มันไม่ตาย พอมันโดนมัน slow หมดแล้วนะครับก็ขายหนวดดำครับ โอเค ตรงนี้เราเหลือตังค์500,000ทำไรดี อัพทันจิโร่เพิ่มก็ได้นะเอาจริงๆอ่ะวางทันจิโร่เพิ่มก็ได้ครับ นี่วางเข้าไป แล้วก็ทันจิโร่เนี่ยตัวที่วางเพิ่มก็ปรับ priority เป็น strongest นะครับมันจะได้ไปลุมตีบอสนะครับ ปล่อย first ไว้ตัวเดียวพอแล้วหรือจะปล่อย first ไว้2ตัวดีวะ2ตัวแล้วกัน ไม่งั้นตัว element มันเหลือเยอะเกินเนี่ยมันไม่ตายกันสักทีตรงนี้ก็ผมไม่ได้ทำอะไรเพิ่มแล้วเดี๋ยวผมเล่นเป็นคูณ3เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรเพิ่มแล้วเนาะพอมอนมันตายหมดแล้วตัวที่ตั้ง first ก็ปรับ priority เป็น strongest เลยครับปรับให้หมดเลยครับตัวไหน first อยู่ก็ปรับเป็น strongest ให้หมดเลยผมขออนุญาตเปิดเอฟเฟกต์นิดนึง โอ้ย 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 บอกเลยว่าไส้แตกอ๋อปรับโกโจเป็น strongest ด้วย ปรับ strongest ให้หมดเลย ลืมเสร็จแล้วสมบูรณ์แบบ คือเราต้องปรับทุกตัวเป็น strongest นะครับให้มันตีบอสสลับกันไป แล้วมันจะตายแบบพร้อมกันเลยนะคุณผู้ชม นี่ฮะเป็นไงพลังแห่ง eren ไททันจู่โจม ดูมัดกล้ามของเขาดิ ดูมัดกล้ามของเขาดิโอ้โห อ่ะเป็นไงจะตายแล้วบอสจะตายแล้ว โอ้โห eren มันเถื่อนจริงคุณผู้ชมดูโอ้โห eren มันของจริงผมบอกแล้วเนี่ยแล้วก็มานั่งถามไม่มี eren ทำไงดีครับคุณไปฟาร์ม Star Pass ดี ตัวตึงขนาดเนี้ยคุณไม่อยากได้กันเหรอวะผมถามจริงๆเลยคือตัวตึงขนาดเนี้ย แค่คุณฟาร์มคุณก็ได้แล้วอะไม่ต้องอีวงอีโวอะไรให้มันยุ่งยากเลยอะปล่อย AFK คุณก็ได้แล้วอะคุณไม่อยากได้กันจริงๆเหรอวะ ถามจริง เนี่ยจะตายแล้วดูดิ เนี่ยคือพลังแห่ง eren เลยนะเนี่ยดูดิ ตึงขนาดนี้ยังมานั่งถามอีกเหรอไม่มี eren ทำยังไง โอ้โหมึงก็ไปฟาร์ม ตัวโคตรตึง ลงแม่งแทบทุกด่านนั่นน้องชาย ฟาร์มซะตัวตึงขนาดนี้ดู ก่อนดูซะดูไว้ โอ้โห โอ้ my god นี่ไง ดูดิดูดิดูดิยังไงเหลือ100 ล้านแล้วเนี่ย จะฟาร์มไหมสรุปจะไปฟาร์มไหมจะทำไหมจะทำไม่ทำ เนี่ยดูดิอ้าว เนี่ยอ่ะ เรียบร้อย หายเกลี้ยง ยังไงคุณจะทำไม่ทำครับตึงขนาดนี้ ทำซะเกถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าอาจจะเป็น raid โบลอสแต่เป็นอีกเซตหนึ่งแล้วกันแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยเข้าใจไหมถ้าไม่กดนะอย่าลืมนะ กดกลับเข้าไปเลยนะ กดซะแล้วเจอกันบ๊ายบาย